แต่สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันนะคะ กับเกมคู่รักหักเหลี่ยมโหดนะคะ มาทุกคนวันนี้งบ ห้าพัน เบ็ด ห้า ห้าสิบ บาทนะคะ มาเดี๋ยวกดเลยนะคะ อย่ารอช้าทุกคนวันนี้ อุ้ยสวยทุกคน นั่นแหละ อุ้ยวันนี้ไม่เป็นคู่รักหักเหลี่ยมโหดนะคะ ทุกครั้งจะแบบ หักเหลี่ยมโหดนิดนึงนะ วันนี้ค่อนข้างดีนะทุกคนเปิดมาแบบนี้ ได้มาหมื่นนึงเลยนะทุกคน โอ้โห สวยมากครับ เดี๋ยวลองเปิดออโต้ดูนะ วี ดี วิไหลดีนะ ผู้หญิงต่ออีกนั่นแหละ ผู้หญิงอีก โอ้โห ทุกคนไหลดีมาก ได้มาพันสี่นะคะ เพิ่งหมุนไปแบบสองสามหมุนเองนะทุกคน ดูดูผู้ชาย อุ้ยดีมากทุกคนวันนี้ วันนี้ไหลดีมาก เกินปุยมุ้ย อู้ทุกคนล้างกระดาน สวย อุ้ยได้มา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทเลยนะคะทุกคน แจ่มแมวมาก อือหือ ไหลได้แบบว่ามันไหลได้ทุกดอกจริงๆนะทุกคนแบบว่าได้ทุกดอกเลยอะ ลั่นแบบลั่นจริงๆ ได้มา หนึ่งพันหกสิบสอง บาทนะคะ เดี๋ยวลองเพิ่มเบ็ดหน่อยนะทุกคน สักหนึ่งร้อยนะคะ เพิ่มไปแบบทีละนิดละหน่อยนะคะ โอ้ เอมาช่องสาม เอไม่มานะคะ อ่ะ เริ่มเงียบ อุ้ย ไม่เงียบแล้ว ไม่เงียบแล้ว อุ้ยทุกคน ข้าว ใช่ข้าวปะ ดูไม่ค่อยออกนะทุกคน พูดไปมั่วซั่วนะ ตามที่เห็น ได้มาอีก สองพันเก้าร้อย นะคะ ทุกคน ตอนนี้เบ็ดหนึ่งร้อยนะจ๊ะ อืม ถือว่าดีนะทุกคนวันเนี้ย อุ้ยขาดสิบช่องสามเมื่อกี้ ผู้หญิงมา ขอร้อง ผู้หญิงมา ช่องสาม ขอร้อง เออ โหย ทุกคน มันให้มันได้อย่างนี้สิ ขออะไรคือได้นะคะ สวยมาก ได้มาอีกสองหมื่นนะคะ ทุกคน เมื่อกี้คือแบบจุกนะ ดอกเมื่อกี้จุกมาก วันนี้แบบว่า ได้เยอะแล้วนะเนี่ย โอ้ย ผู้หญิงอีก นั่นแหละ โห โอ้โห ทุกคนวันนี้คือแบบได้มาเยอะจริงๆนะคะ ได้มาอีกสองหมื่นนะ วันนี้ว่าจะไม่โลภนะทุกคน ได้ต้องรีบพอนะคะ เดี๋ยวโดนดูดนะคะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย